รัฐของเราในการที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องของไฟป่านะครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ ในปีนี้เราได้มีการช่วยกันปลูกต้นไม้กันนับตั้งแต่ปีที่แล้วที่ผ่านมา ซึ่งเป็นปีที่มีพระราชพิธีมหามงคลบรมราชาภิเษก มีพี่น้องประชาชนมาร่วมลงทะเบียนต้นไม้ไปแล้วกว่า 14 ล้านต้น ในปีนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมท่านวราวุฒิศิลปาชา ได้ขยายโครงการนะครับ เชิญชวนพี่น้องประชาชนให้ปลูกต้นไม้กันถึง100 ล้านต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราปลูกต้นไม้แล้วอย่าลืมนะครับ มาลงทะเบียนในโครงการรวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดิน สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ Play Store นะครับ ทั้งระบบ Android และก็ระบบ iOS เมื่อลงทะเบียนแล้วท่านก็ถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลงในแอปพลิเคชัน ต้นไม้ของท่านที่ปลูกก็จะอยู่ปรากฏอยู่ในโครงการรวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดินครับ
วันนี้เป็นวันที่เราชาวพุทธศาสนิกชนและก็ปวงชนชาวไทยเราทั้งหลายได้ร่วมกัน ปลูกไม้มงคลคือต้นสาระ ไม้ในพุทธศาสนาจำนวน 12 ต้น